สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ฮะเจอกันกับผมเช่นเคยนะครับทุกคนสุดสัปดาห์ของการแข่งขัน MotoGP ในวันนี้ไม่มีนะฮะแต่จะมี Formula 1แทนนะครับเดี๋ยวก็จะลุ้นในวันนี้เรื่องของการ qualify นะ F1 ที่บากูครับอาเซอร์ไบจานแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งขันแต่ MotoGP นั้นจะกลับมาในสุดสัปดาห์หน้านะครับที่โมเตกิในญี่ปุ่นพร้อมกับ World Superbike ด้วยนะฮะเอาอดใจรอสักประมาณไม่ถึงสัปดาห์ดีหรอกนะฮะจากนี้ไปนะฮะประมาณ 5-6 วันนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในส่วนที่เหลือแต่วันนี้เราจะหยิบยกเรื่องราวของทางนักแข่งนะครับคนแรกนักแข่ง MotoGP ที่หลุดจากเก้าอี้ไปในปีนี้ 100% นะครับเอาแบบ 100% ไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่อะไรละหลุดจริงๆนั่นคือ Miguel Oliveira ครับนักแข่งชาวโปรตุเกสนักแข่งหมายเลข 88 ของทีม Yamaha นะครับ Pramac Racing ก็หลุดกันไปด้วยเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมจะเล่าในวันนี้ เราจะมาทำความรู้จักนักแข่งคนนี้บทวิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างความเป็นไปของเขานะครับในที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตก็จะวิเคราะห์ให้ฟังว่าจะออกมายังไงกันบ้างนะครับกับ เส้นทางที่ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรมันก็มีตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเข้ามาหาเจ้าตัวละนะฮะถือว่าในคลิปนี้เราคุยเรื่องราวของโอลิเวล่านี่แบบเต็มๆเลยแต่อาจจะเอาเรื่องราวของนักแข่งคนอื่นเนี่ยนะครับเข้ามาเปรียบเทียบเข้ามาเกี่ยวข้องให้ได้เห็นภาพกันบ้างนะครับแต่หลักๆก็คือโอลิเวล่าเนี่ยเป็นพระเอกของคลิปนี้กันแล้วเนาะ โอลิเวล่าก็ถือว่าเป็นนักแข่งจากโปรตุเกสซึ่งมีไม่กี่คนนะฮะจริงๆผมแทบจะนึกไม่ออกเลยนะว่าประเทศนี้เนี่ยจะมีนักแข่งที่บอกว่ามีชื่อเสียงจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนย้อนไปนานมากเนี่ยอาจจะพอมีอยู่บ้างละใช่ไหมแต่ถ้าเป็นยุคที่ผมได้ติดตามหรือว่าช่วงสัก20กว่าปี30ปีขึ้นมาเนี่ย บางทีมัน เราแทบจะแบบ นึกแบบว่านึกไม่ออกจริงๆนะฮะคือแม้ว่าโปรตุเกสจะมีสนามแข่งมีอะไรแล้วก็กีฬามอเตอร์สปอร์ตในที่นี่เนี่ยมีมาอย่างยาวนานอยู่นะครับ มันก็คงจะคล้ายๆฝรั่งเศสนะ ก็คือ ไม่ค่อยมีนักแข่งเท่าไหร่คือมีอยู่แต่พอบทจะมีก็แบบว่าก็ดังเปรี้ยงขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างซาโก้ก็อาจจะมาก่อนวัตาราโร่นะฮะก่อนหน้านู้นก็ที่ได้ยินชื่อบ่อยก็จะเป็น ผมนึกชื่อไม่ออกนะที่เคยมีประเด็น ทะเลาะกันกับเคซี่สโตเนอร์ ที่ขับคาวาซากิมาก่อนนะฮะ พยายามจะนึกอยู่ตอนนี้ไม่อยากจะคัดนะครับแต่เหมือนที่สโตเนอร์ไปต่อยอ่ะแล้วสโตเนอร์โดนค่าปรับไปอ่ะคนนั้นแหละนะฮะ <laughs> จำได้แต่หน้าเลยนึกชื่อไม่ออกครับ อันนี้พูดถึงฝรั่งเศสแต่ถ้าเป็นโปรตุเกสเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะไม่ค่อยจะมี แล้วโอลิเวล่าก็โผล่มา แล้วก็เป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางแม้ว่าจะไม่ถึงระดับแชมป์โลกเอาง่ายๆว่าก็เป็นนักแข่งระดับในหัวแถวนะ คือก่อนจะขึ้นมา MotoGP อย่างเงี้ยอยู่ Moto2 เนี่ยก็เป็นนักแข่งระดับท็อปนะฮะ แม้ว่าจะพลาดตำแหน่งแชมป์โลกไปเนี่ย ก็อยู่ในเส้นทางระดับท็อป แล้วก็ขึ้นมา อันนี้ แล้วก็เป็นนักแข่งที่ ผลงานถ้าว่ากันถึงผลงานใน KTM นะอดีตต้นสังกัดเนี่ย ถ้าถามว่า KTM เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาลงแข่งขัน MotoGP มายังไม่ถึง10 ปีหรอกนะ 7-8 ปีเนี่ย ใครชนะมากที่สุด ทุกคนอาจจะนึกไม่ออกนะฮะอาจจะมองเป็นแบดบินเดอร์เหรอเป็นใครก็ว่าไปนะฮะแต่นี่คือคนที่ชนะที่สุดมากที่สุดก็คือ Miguel Oliveira คนนี้แหละ5 ครั้งฮะชนะให้กับ KTM ทั้งทีมหลักและก็ทีมรองชนะตั้งแต่ปี 2020 นู่น ไม่ธรรมดานะเมื่อก่อนนะอยู่ Tech 3นะฮะแล้วก็ชนะการแข่งขัน แล้วก็ครั้งหนึ่งเป็นนักแข่งที่ขับยางฝนได้เก่งมากฮะ เราอาจจะมองว่าแจ็คมิลเลอร์หรือคนนั้นคนนี้ก็ว่ากันไปแต่ในตอนที่ top form จริงๆเนี่ย โอ้นะฮะต้องให้โอลิเวล่าครับ ขับด้วยความมั่นใจขับแบบเหนือชั้นจริงๆ แต่พอ มาอยู่ Aprilia คำว่าเทพยางฝนก็หายไปจากเขาเลย แล้วก็ เป็นไปตามสภาพที่เห็น นะ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะซอยประเด็นนะครับอันนี้ผมพูดถึงประวัติแบบคร่าวๆว่า ทำไมเขาถึงเป็นที่รู้จักกันนะครับให้ฟังแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะซอยเหตุการณ์ที่ละประเด็นนะครับสำคัญตอนแรกเลยนะครับ 3-4 หัวข้อนะหัวข้อแรกเลย ทำไมถึงไม่ได้ไปต่อนี่น่าจะเป็นหัวข้อที่ใหญ่ที่สุดละ ทำไมถึงไม่ได้ไปต่อก็คงจะเอาชัดเจนสุดคือเรื่องของผลงานฮะ ผลงานเทียบกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมคือแจ็คมิลเลอร์เนี่ย แต่มันก็จะมีในวงเล็บนะครับ 1.1 1.2 ที่ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าผลงานทำไมผลงานไม่ดี ผลงานก่อนที่จะมาอยู่พราแม็กเนี่ยเอาจริงๆนะครับระหว่างเขากับแจ็คมิลเลอร์เนี่ย ผมว่ามันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันหรอกนะ คือต่างคนต่างก็ไม่เคยสับขับสูบเรียงมาก่อน แจ็คก็มีประสบการณ์กับ Honda มีประสบการณ์กับ ดูคาติกับ KTM 3 ค่ายมา แล้วก็ แจ็คเนี่ยยังไม่สามารถชนะการแข่งขันได้เท่ากับโอลิเวล่านะครับทั้งที่อยู่ดูคาติมา4 ปีนะฮะอยู่พราแม็ก2แล้วก็ดู Factory 2แล้วโอลิเวล่าก็มาจาก Aprilia ก็มาเนี่ยตอนนั้นผมก็ให้เท่ากันเลยนะฮะคือ ไม่รู้หรอกว่าใครจะดีจะด้อยกว่านะก็คือให้เท่ากันเลยมาเนี่ย ต่างคนต่างไม่มีประสบการณ์โอลิเวล่าก็มาจาก KTM นะครับแล้วก็มาจาก Aprilia แต่พอมาปุ๊บนะครับการแข่งขันที่ ในช่วงการ test หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ยังคู่คี่สูสีนะฮะกับแจ็คจริงๆยังเดาไม่ออกนะฮะว่าใครจะเร็วกว่ากับ M1 เนี่ยนะ จนจุดเปลี่ยนมันมาอยู่ที่อาร์เจนตินาครับ โอลิเวล่านั้นถูกเฟอร์มิน อาเดแกรเนี่ย ทิ่มเข้าไป พอทิ่มเข้าไปรู้เรื่องเลย นะเลยทำให้บาดเจ็บที่มือนะฮะ ที่ข้อมือที่อะไรเนี่ย หายไป3 สนามมั้ง3 สนามฮะ เป็นจุดเปลี่ยนเลย คือนักแข่งนะครับเวลาที่จะหายไปจะบาดเจ็บเนี่ยถ้าไปบาดเจ็บในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย มันสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงของการเรียนรู้รถแข่งนะครับ โดยเฉพาะนักแข่งที่เป็นนักแข่งน้องใหม่ที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมมา ถ้าเป็นนักแข่งคนเก่าอยู่แล้วโอเคยังพอเข้าใจได้อ๋อนะฮะก็มีประสบการณ์กับรถค่ายนี้มาอยู่แล้วอย่างนี้ไงใช่ไหม แต่นี่ไม่เลยฮะ ก็แค่ได้ทำการทดสอบ2รอบครับที่ Pre-season Test นะครับที่มาเลเซียเซปังนะแล้วก็ที่ไทย แล้วก็มาลงแข่งขันอยู่2สนามแล้วก็โดน นะฮะแล้วก็หายไปในจังหวะนี้นะฮะจังหวะที่ Yamaha เองก็ต้องบอกตามตรงนะฮะในช่วงแรกๆก็ มันก็ผีเข้าผีออกอ่ะนะจริงๆทั้งฤดูกาลแหละจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ายิ่งเป็นนักแข่งคนใหม่ของค่ายเนี่ยยิ่งจำเป็นสำคัญมากๆเลยไอ้ช่วงแรกๆเนี่ย แล้วก็โอลิเวล่าเนี่ยเวลา อุบัติเหตุนะ จะล้มเองหรือจะโดนใครทิ่มมาก็แล้วแต่เนี่ย มักจะเจ็บเร็วนะฮะผมไม่รู้เพราะว่าอะไรยังไงมันเหมือนคนอื่นก็ล้มหนักนะ บางคนนี่ high side ลอยละลิ้วบางคนนี่สไลด์จนแบบว่า ฝุ่นตลบอะไรก็แล้วแต่ละ แต่ปรากฏว่าล้มเช้าตอนบ่ายลงสนาม ล้มตอนบ่ายพรุ่งนี้เช้า ลงได้พรุ่งนี้แข่งขันได้เนี่ยเราจะเห็นกับ moment ของคนอื่นๆฮะแต่กับโอลิเวล่าเนี่ยล้มทีไรเนี่ยจะต้องลุ้นตลอดเลยนะฮะว่า จะมีส่วนไหนแตกหักหรือเปล่าจะเจ็บหนัก ยังไงกันไหม ซึ่งก็เจ็บจนได้ฮะ เจ็บจนได้นะครับ ก็เลยทำนั่นนะฮะการที่เจอเฟอร์มินทิ่มเข้าไปรอบนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะว่า หลังจากที่โอลิเวล่าไม่อยู่ ก็เป็นจังหวะที่แจ็คก็ได้จังหวะนะครับในการที่จะกอบโกยผลงานกอบโกยคะแนนนะ แล้วทีนี้ครับ พอกลับมาก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะดีขึ้นนะ แต่นะครับเมื่อเอาผลงานของโอลิเวล่ากับของแจ็คเนี่ยนะครับมาเทียบกัน ตอนที่โอลิเวล่ากลับมาแล้วนะ ถ้าว่ากันตามตรงมันก็ไม่ได้ว่า มีใครดีใครเด่นกว่ากันหรอกจะบอกว่าแจ็คเด่นกว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นครับจริงๆนะ ไม่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าคะแนนที่หายไปเนี่ย37แต้มใช่ไหม ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์รวมกันเนี่ย ก็หายไป3ใช่ไหม3เท่าไหร่90 37 117แต้ม117แต้มนะครับที่หายไปเลยทำให้ตอนนี้ก็ คะแนนก็จะตามหลังแจ็คอะไรมันไล่กันไม่ทันหรอก เพราะว่าเล่นหายไปขนาดนี้ไหมล่ะ แล้วก็เขาอาจจะมองประเด็นในเรื่องของผลงานแล้วเขาไม่คิดหรอว่า เฮ้ยบาดเจ็บนะครับหายไปเนี่ย ทำไมก็ไม่มองแบบนี้ไม่มองว่าเฮ้ยทำไมไม่ตัดสินแบบแฟร์ๆไปเลยเอาตอนที่ ตั้งแต่ที่โอลิเวล่ากลับมา ตามจริงเนี่ย มันค่อนข้างจะ late ด้วยซ้ำนะฮะที่จะฟันธงเป็นแจ็คนะฮะค่อนข้างจะ late ตอนแรกเขาก็บอกว่า อาจจะตัดสินเนี่ยประมาณสักเอาง่ายๆว่าครึ่งหลังครึ่งแรกของฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะตัดสินแล้ว นะฮะในตอนนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่โอลิเวล่าก็กลับมาได้ประมาณ 3-4 สนามแล้วมั้งช่วงนั้นเนี่ยกลับมาแต่คะแนนมันเหมือนมันคู่ขี้สูสีฮะมันเหมือนมันเบียดกันอยู่ แต่ไปไปมามา ปุ๊บนะครับสื่อเขาก็ไปถามไง ไปถาม Yamaha ว่าตกลงแล้วฟันธงได้หรือยังว่าตกลงจะเอาใคร เขาก็บอกว่า ขอรอดูสักหน่อยก่อน นักแข่งก็มีออกอาการมีอะไรบ้างนะ ว่ายังไงแบบ คือมันจะต้องไปดิวกับใครบ้างล่ะถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปต่อจริงๆอะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนประมาณว่ายังไงมันก็ต้อง ยิ่งมันมีข่าวลือว่า อาจจะเอา คนใหม่มาอีกไง ไม่ใช่แค่ท็อปปาร์คคนเดียวนะฮะอาจจะหลุดคู่อย่างเงี้ย นักแข่งก็ ชักไม่แน่ใจว่าตกลงยังไงกันบ้างใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายนะครับพอมันเนิ่นนานผ่านไปประมาณสัก 3-4 สนามละเลื่อนช้าไปกว่าเดิมที่จะประกาศเนี่ยนะ ก็กลายเป็นแจ็ค และมิเกลก็ จะต้องมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะเหตุผลก็เลยมองว่าเป็นในเรื่องของผลงานล้วนๆเลย นะครับไม่ได้มอง ในเรื่องอย่างอื่นในส่วนแรก ส่วนที่2ก็คือเป็นในเรื่องของ V4 โปรเจกต์ของ V4 นะครับที่ทำไมจะต้องเอาแจ็คมิลเลอร์ไว้เนี่ย ไอเหตุผลเรื่องของคะแนนนั้นก็เข้าใจได้ในส่วนหนึ่งแล้วก็ประสบการณ์ที่จะร่วมกันพัฒนา ถามว่าโอลิเวล่าไม่สามารถพัฒนาได้เหรอ นะฮะไม่สามารถที่จะพัฒนาได้เหรอโอลิเวล่าก็อยู่ใน KTM มานะอยู่ใน Aprilia มานะ คือตอนนี้นะครับรถที่ดีที่สุดใน grid คือรถดูคาติ แล้วแจ็คมิลเลอร์อยู่กับดูคาติมา ก็นานระดับหนึ่งเลยนะฮะ ตั้งแต่ปี 2018-19 ก็พราแม็ก ใช่ไหมฮะ แล้วก็ มาอยู่กับทีมแล้วก็ขึ้นทีมโรงงานนะฮะขึ้นทีมโรงงาน2 ปี อยู่กับดูคาติ4 ปีเป็นเพื่อนร่วมทีมของเปโก้นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาพร้อมกันหลังจากนั้นไม่ได้ไปต่อกับดูคาติเนี่ยก็ไป KTM ก็เลยมองว่าเนี่ยนะฮะคือ ไอ้ประสบการณ์จากดูคาติของแจ็คเนี่ยมันน่าสนใจ เมื่อชั่งน้ำหนักใส่กับโอลิเวล่าแล้วเนี่ย ก็คือมัน น้ำหนักมันจะเทไปทางแจ็คมากกว่า โอลิเวล่าก็เลยจะต้องแพ้พ่าย ถามว่าถ้าย้อนกลับไปได้เขามีโอกาสที่จะทำได้ดีไหมหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะ พลิกกลับมาเป็นแจ็คที่ไม่ได้ไปต่อได้ไหมผมว่ามีฮะมี ผมวิเคราะห์จากอะไร ผมวิเคราะห์จากการที่ Yamaha หรือว่าพราแม็กเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจ โดยทันทีตามแผนที่วางไว้เลยฮะคือเขายืดเยื้ออยู่ ผมเลยมองว่า นี่ก็คือมันเหมือนประมาณว่าก็ยังคงให้โอกาสยัง คงไม่ได้ นั่นไงยังคงลังเลอยู่ เพียงแต่ว่าโอลิเวล่าเองก็ ไม่ได้ทำได้ดีพอที่จะ ทำให้เขาเปลี่ยนใจไง ถ้าสมมุตินะครับถ้า สัก3สนามอย่างเงี้ยอยู่ๆผลงานมีคะแนนทุกๆสนามเลยอย่างเงี้ยได้ลุ้นตลอดอย่างเงี้ย มันจะทำให้ Yamaha เนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจอาจจะมองว่าโอลิเวล่าน่าจะมีทิศทางถึงไม่ได้อยู่ กับดูคติมาก็จริงนะฮะ แต่เนี่ยก็คือพอตาเอาเรื่องเหตุผลของดูคติมาคิดแล้วก็เอาเหตุผลในเวลาที่มันยืดเยื้อที่ให้โอกาสมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเนี่ย ก็เลยโอเคนะครับแม้ว่าแต่ผมก็คิดว่าเขาก็คงจะ แบบ คงจะหนักใจอยู่นะฮะว่าจะจิ้มรายชื่อใครมาประมาณนั้น นะ คือมันจะมีนักแข่งที่คล้ายๆโอลิเวล่าอยู่ อย่างราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ยคล้ายๆกันฮะก็คือเปิดฉากเริ่มต้นมาไม่ได้ดีเลยนะครับ แม้ว่าเขาจะไม่ได้หายไป เพราะว่าบาดเจ็บเหมือนโอลิเวล่านะ แต่เขาอยู่กับเพื่อนร่วมทีมน้องใหม่และน้องใหม่ทำคะแนนได้เยอะกว่าเขาพอสมควรในตอนแรกเนี่ย แต่อยู่ๆนะครับ เขาก็ใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเอง นะสำหรับนักแข่งหมายเลข25ของแท็กเฮาส์เนี่ย เขาก็เก็บคะแนนได้ตลอดเลย เก็บได้4สนาม5สนามหลุดเข้ามาใน top 10ตลอดเลยอย่างเงี้ย นะฮะจบเลขตัวเดียวตลอด ก็เลยทำให้ ถ้าเอาสถานการณ์ของเราเฟอร์นันเดสไปเปรียบเทียบใส่กับมิเกลนะฮะ ผมว่าได้ไปต่อฮะได้ไปต่อแต่นี่เขาไม่สามารถจะพลิกได้ไง เลยทำให้ตอนนี้ก็ต้องยอมรับสภาพไป แล้วก็อดีตเพื่อนร่วมทีม ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะฮะแบรดบินเดอร์ล่าสุดนี่แหละไม่กี่วันมาเนี้ย คือถ้าจะถามว่าใครเป็นเพื่อนร่วมทีมกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของรถแข่ง เท่าที่ผมนึกได้นะฮะ ผมนึกถึงคู่นี้แหละ จริงๆผมนึกถึงคู่นี้เขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาตั้งแต่ Moto3 Moto2 แล้วก็ MotoGP โอ้โหยังโคจรมาพบกันอยู่อีกนะฮะ โอ้แบบว่าเป็นเด็กปั้นเด็กสร้างของ KTM เขา แม้ว่าโอลิเวล่าจะขึ้นมาก่อนนะครับจะขึ้นมาในปี 2019 ขึ้นมาก่อนแบดนะฮะ แล้วก็แบดก็ตามมาในปี 2020แล้วก็มาอยู่ KTM นะครับตอนแรกก็มาอยู่ทีมหลักกับทีมรองละแบดก็จะขึ้นมาอยู่สายตรงทีม ใหญ่เลยแต่มิเกลก็อยู่ในทีมรองซะก่อนหลังจากนั้นอนาคตต่อมาเขาก็ขึ้นมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกัน แบดก็บอกว่ารู้จัก อดีตเพื่อนร่วมทีมคนนี้ดี ว่าถ้าเขาสนามไหนที่เขาได้เร็วจริงๆในใครก็ต้านไม่อยู่ ดังนั้นนะฮะ ตอนนี้ บอกว่า คือ ยังเสียดายมากๆนะครับที่มิเกลจะไม่มีที่อยู่ว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแบรดยังเชื่อนะครับว่าโอลิเวล่าเนี่ยสมควรนะฮะสมควรที่จะมีที่อยู่ ใน MotoGP แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ว่าอย่างนั้น เอาประเด็นต่อมา จะพูดถึงถ้า ไม่ได้ไปต่อไม่ใช่ท่าสิไม่ได้ไปต่อใน MotoGP แล้วเนี่ยนะครับ ช่องทางอื่นที่จะอยู่ใน MotoGP มันมีบ้างไหม นักขับทดสอบอะไรอย่างเงี้ย มีฮะมี มีนักขับทดสอบ Aprilia นะครับที่เป็นข่าวเชื่อมโยงอยู่ เพราะว่า Aprilia นั้นเป็นทีมเดียวนะฮะตอนนี้ที่ จะใช้ นักขับทดสอบหรือว่า test rider เนี่ยแค่คนเดียว ไอ้ตอนนี้ดูคาติเนี่ยอาจจะใช้คนเดียวอยู่ก็จริงแต่ปีหน้าไม่ใช่แล้วฮะ ปีหน้าไม่ได้มีแต่เพียงมิเคลเพียโรแล้วจะมี นักแข่ง World Superbike มารับหน้าที่ตรงนี้ด้วยรับงานเยอะเหลือเกินนะฮะ สำหรับนิโคโลบูเลกา รับงานตรงนี้นะฮะจะมาช่วยแล้วก็จะมาเป็นทีมงานทดสอบนะครับช่วยเพียโรแล้วก็ มาในส่วนของการร่วมพัฒนารถแข่ง 850 cc หรือว่ารถยุคใหม่ เนี่ยนะฮะ Yamaha ก็มี 3 คนไง แต่มาดูคาติก็จะมี2 Honda ปีนี้ก็มี 3 คนแล้ว KTM ก็ มี 3 เหมือนกัน 3 หรือ 4 4 หรือ3มั้งฮะนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม พอดูคาติมีปีหน้าก็จะเอาบูริก้ามาเพิ่มเนี่ยแล้ว Aprilia มีใครก็มีลอเรนโซ ซาโดริหมายเลข 32 เขาจะไหวไหมผมว่า ถ้าเพิ่ม test rider มาอีกคนหนึ่งผมว่าน่าจะแจ่มนะ จริงๆน่าจะแจ่ม นี่แหละฮะนี่เลยเป็นข่าวลือว่า เขาอาจจะได้ยังอยู่ MotoGP อยู่ และก็จะอยู่กลับไปหาอดีตต้นสังกัดเพราะว่าโอลิเวล่าก็ ขับอยู่กับทีม แท็กเฮาส์ขับอยู่กับ RNF มานะครับขับ Aprilia มามีประสบการณ์มาแล้วไง นี่แหละฮะ ถ้ากลับมาตรงนี้แน่นอนจะส่งผลกระทบกับการลงแข่งขันแบบต่อเนื่องทันทีเลย เพราะว่านั่นหมายความว่าเขามีโอกาสจะลงแข่งขัน MotoGP อยู่แต่ อาจจะลงสิทธิ์ wild card หรือ อาจจะลงทดแทนนักแข่งที่บาดเจ็บของทั้งทีม Aprilia และก็ทีม Trackhouse แต่มันการันตีไม่ได้นะครับว่าจะได้ลงกี่สนามกันแน่ไง มันไม่ต่อเนื่องแน่ๆแหละฮะ การแข่งขันทั้งหมด 22 สนามคุณอาจจะได้ลง 2 สนาม 3 สนาม 4 สนาม 5 สนามใครจะไปรู้ถูกไหม แล้วก็อีกทางหนึ่งถ้าอยากจะลงต่อเนื่องนะครับต่อให้ไม่ใช่ MotoGP จะเป็น World Superbike ฮะ มีข่าวลือเชื่อมโยงไหนบ้างตอนนี้เก้าอี้ทีมโรงงานนะที่ว่างเนี่ย Honda ก็ว่าง Yamaha ก็ว่าง BMW ก็ว่าง แต่ Honda เนี่ยไม่น่าจะได้นะฮะเพราะว่าอะไรเจ็คดิกสันน่าจะจองส่วนเก้าอี้อีกตัวน่าจะเป็นของก้องสมเกียรตินะคิดว่า Yamaha มันมีข่าวเชื่อมโยงอยู่แค่ทีมเดียวนะฮะที่สื่อต่างประเทศเขาเล่นกัน ก็คือทีม BMW BM นั้นได้ดานิโล เปตูชีเนี่ยไปรอคนหนึ่งแล้วฮะ แล้วก็ไมเคิลฟานเดอร์มาร์กรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้ไปต่อ คืออาจจะอยู่ใน BM อยู่ แต่อาจ จะไปสายอื่นทางอื่นนะครับอาจจะเป็น Endurance หรือเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่จะไม่ได้อยู่ใน Superbike แล้วอย่างเงี้ย เหมือนประมาณว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหม ได้ไปดานิโลเปตูชีนะครับย้ายจากบาร์นี่ดูคาติเนี่ยไปรอแล้วคนหนึ่ง ดังนั้นอยู่ตรงนี้นะฮะมีโอกาส เอาละนะฮะ ถ้าไปซูเปอร์ไบค์ได้จริงๆก็จะได้ลงแข่งขันตลอดนะแล้วก็เป็นรายการชิงแชมป์โลกด้วยนะไม่ธรรมดาครับ และ BMW เป็นรถแห่งแชมป์โลกด้วยนะ ปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ในปีนี้ ก็39แต้มก็ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะฮะที่ท็อปปักขึ้นนำบูเรก้าอยู่แล้วก็3สนามที่เหลืออยู่ โอกาสจะเป็นแชมป์โลกก็ค่อยๆขยับไป หรือแม้กระทั่งถ้าฟานเดอร์มาร์ค top form ใน BM อาจจะเป็นแชมป์โลกประเภทค่ายผู้ผลิตก็ได้นะฮะถ้าเก็บคะแนนช่วยกันได้ดีกว่านี้สักที่ผ่านมานะ มันก็คะแนนประเภทค่ายผู้ผลิตมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะฮะตามกันมาละหลักหน่วยมั้ง ถ้า มิเกลจะไป BM ตามข่าวลือ ก็ได้นะฮะก็มีโอกาสเพราะว่า อายุของเขาแค่น่าจะย่าง31มั้งนะฮะยังมีเวลาอีกเยอะนะครับยังมีเวลาอยู่ คือซูเปอร์ไบค์เนี่ยนักแข่งระดับบาติสต้าเนี่ยยัง40ขึ้นแล้วอะ ยังสามารถที่จะต่อสู้ใน top 5ได้อยู่นะฮะรถมันได้มันเป็นใจ นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนแรกนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าโปรตุเกสเนี่ยมีสนามนะฮะในการแข่งขันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสนามปอร์ติเมานะครับสนามอัลกราฟ ทุกคนจะได้เห็น แล้วก็มีนักแข่งโปรตุเกสซึ่งเป็นฮีโร่เลย เวลาแข่งขันทีไรนะครับกลับมาแล้ว ในการแข่งขันที่ปอร์ติเมาปีนี้ จะเป็นสนามรองสุดท้ายนะครับในช่วง น่าจะเป็นประมาณสัก สัปดาห์ที่2ของพฤศจิกายน นะครับสนามที่21อันนี้ก็จะเป็นการสั่งลานะครับใน home race นะฮะแต่จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเจ้าตัวก็ยังจะต้องตัดสินใจอีกทีนึงครับว่าจะยังไงผมว่าน่าจะ peak อะปอติเมาสนามมีคงแทบแตกแน่ๆแฟนๆน่าจะเข้าไป ให้กำลังใจเขาอย่างเต็มที่ล่ะ เจ้าตัวก็เคยบอกนะ ว่าเปิดรับนะครับหมายถึงว่าพิจารณาเนี่ย ทุกทางเลือกนะฮะทุกตัวเลือกเลยมีอะไรก็ว่ามา ก็ มันอยู่ที่ว่าเขาอยากจะลงแข่งขันแบบต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ MotoGP ไม่ตอบโจทย์นะครับ Test Rider นะ แต่ถ้าเขาบอกว่า โอเคอ <laughs> ยากจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านแต่ก็ได้ลงแข่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าได้ อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกช้อยไหนยังไง นะครับก็คอยดู แล้วก็กิจกรรมที่ผมสังเกตเห็นนะครับในช่วงหลังๆมาก่อนที่จะ ถูกประกาศนะฮะว่าไม่ได้ไปต่อเนี่ย เขาก็เป็นเรียน ทันตแพทย์มานะฮะเป็นคุณหมอเป็นหมอฟัน นะครับที่ร่ำเรียนกันมาเนี่ย ในส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาก็ให้เหมือนให้ความสำคัญกับกิจกรรมตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับคงจะคิดว่าอาจจะเตรียม แต่เท่าที่ดูผมว่าถึงจะยังไงก็แล้วแต่ผมว่าเขาอยากแข่งอยู่ฮะหมายถึงว่าจะแข่ง แบบ wild card หรือว่าแข่งยังไงเนี่ย เขายังอยากไปต่อคือเขาไม่ได้คิดจะ retire หรอกจริงๆนะในอายุเท่านี้ ยังไปได้อยู่ ไออาชีพการงานของเขาเนี่ย มันสามารถที่จะรับ job สามารถที่จะอะไรได้นะฮะมันไม่ได้ว่าเปิดอย่างเป็นทางการขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงๆนะฮะ retire แล้วอายุสักใกล้ๆ40หรือว่า40บวกแล้วเนี่ยค่อยมาเปิดก็ยังทันนะฮะมันยังเปิดกว้างอยู่ แต่ตอนนี้ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ ถ้าพูดถึงนักกีฬาในโปรตุเกสเนี่ยโอเคนะฮะเราจะนึกถึงคนนี้เลยนะครับนะนอกจากนักฟุตบอลนอกจากอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไปเนี่ยเพราะว่า คืออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกครับว่า นักกีฬารถแข่งเนี่ย คือโอลิเวล่าเนี่ยผมว่าแจ่มสุดแล้วนะครับเท่าที่จะนึกได้ และก็เป็นนักแข่งเพียงไม่กี่คนนะครับที่สามารถชนะการแข่งขันใน MotoGP ได้ตั้ง5ครั้งเนี่ยนะไม่ใช่ในน้อยครั้งนะทุกคนจะบอกให้ นะเป็นตำนานของ KTM ผมไม่รู้หรอกครับว่า KTM จะมีใครที่สามารถจะชนะได้เกิน5ครั้งไหม แบรดเนี่ยมันกี่ครั้งนะแบรดเนี่ย แบรดนี่2หรือเปล่า2หรือ3ผมไม่มั่นใจนะ2หรือ3อันนี้ไม่ได้เอา sprint มานับเลยนะฮะโอลิเวล่าชนะเนี่ยนะจริงๆนะครับชนะแบบว่า อย่างเป็นทางการเลยนะฮะ home main race วันอาทิตย์เลย แล้วก็โพเดียมเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งนะครับแต่จำได้เฉพาะชัยชนะแต่นี่แหละฮะก็ขึ้นตำนานแล้วนะครับขึ้นตำนานของ KTM เอาล่ะนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับของนักแข่งคนแรกนะฮะใน MotoGP นะครับ ในปีหน้าเราจะไม่ได้เห็นเขาในฐานะนักแข่งเต็มเวลาอีกแล้วล่ะ ก็ไปลุ้นกันนะครับกับ6สนามที่เหลืออยู่แล้วก็แน่นอนนะครับปอร์ติเมาสนามรองสุดท้ายนั่นแหละสนาม home race ในบ้านเกิด แต่ตอนนี้ก็นะครับเหลือภารกิจต่อให้ได้ลงกันไปเอาล่ะนะฮะทุกคนนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากในสุดสัปดาห์นี้นะฮะไม่มี MotoGP บอกไว้ก่อนนะครับแต่มี Formula 1 F1 ที่บากูนะครับอาเซอร์ไบจาน เดี๋ยวใครจะ เป็นยังไงกันบ้างกำลังคู่ขี้สูสีไม่เหมือน MotoGP นะ MotoGP เนี่ยอาจจะตัดสินแชมป์โลกในสนามต่อไปนะครับมาร์ค มาร์เคสอาจจะไปชูถ้วยที่โมเตกิในญี่ปุ่น แต่ F1 นั้นส่วนต่างมันอยู่ประมาณ มันสู้กันได้อยู่ฮะสู้กันได้อยู่แม้ว่าจะอยู่ประมาณ20กว่าหรือ30 30บวกลบราวๆเนี่ยผมจำไม่ได้ตัวเลขไม่ได้ชัวร์ๆประมาณ30นะครับที่แมคลาเรนเขาสู้กันเอง นะสนุกสนุกนะฮะไม่แพ้ MotoGP นะครับว่างๆสะดวกก็ไปรับชมกันตลอดคลิปที่ผมคุยมาจะ20นาทีนะครับผมคุยท่ามกลางเสียงเขียดร้องดังมาก แต่ไมค์ผมมันไม่น่าจะเอาอยู่หรอกฮะเสียงร้องดังมากครับเพราะว่า มีฝนโปรยมาในช่วงบ่ายๆแล้วก็ค่ำๆเย็นๆมาแบบนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะดีดากันใหญ่ขออภัยนะถ้าเสียงดังรบกวนเดี๋ยวเจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ